มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศเตือนมรสุมกระหน่ำฝนถล่ม สามสิบแปด จังหวัด ขอให้ประชาชนระวังอันตราย ยี่สิบเก้า กันยายน กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน เริ่มพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนะคะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักกับมีลมกรรโชกแรง บางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงนะคะ และฝนที่ตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันนะคะ จะมีกำลังปานกลางค่ะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ อันหนึ่งในช่วง ยี่สิบเก้า กันยายนถึง สาม ตุลาคม ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนจะมีลักษณะอากาศแปรปรวนเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรง ฝนตกหนักบางแห่ง และมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคเหนือภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ รวมไปถึงภาคตะวันออก หลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงและมีลมแรงขึ้นและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศ หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุม ด้านเหนือภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ และทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลาง และภาคตะวันออกค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยนะคะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ และจะมีลมกรรโชกแรง และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณ จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนมค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ